ปลดปล่อยความสงสัย ถอดถอนความกลัว ทิ้งการมองโลกในแง่ร้ายทุกชนิด โยนความคิดในแง่ลบออกจากโครงสร้างของจิตใจของเธอเสีย จงเป็นนายเหนือความคิด ฝึกควบคุมมัน ไม่ได้ยากอย่างที่คิดหรอก ทั้งหมดเป็นเรื่องของวินัย และความมุ่งมั่น ก้าวแรกคือเรียนรู้ที่จะตรวจสอบความคิดของตัวเอง จงคิดถึงสิ่งที่เธอกำลังคิดอยู่ เมื่อจับได้ว่าตัวเองกำลังคิดในแง่ลบ ความคิดซึ่งปฏิเสธมโนคติสูงสุดที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งจงคิดใหม่ ฉันต้องการให้เธอทำอย่างนี้ตรงตามตัวอักษรเลยนะ ถ้าเธอคิดว่าตัวเองกำลังห่อเหี่ยวหรือกำลังยากลำบาก ไม่มีอะไรดีเลยในสภาวะการเหล่านี้ จงคิดใหม่ ถ้าเธอคิดว่าโลกนี้เป็นสถานที่เลวร้าย เต็มไปด้วยเรื่องราวแย่ๆ จงคิดใหม่ ถ้าเธอคิดว่าชีวิตตอนนี้กำลังจะพังทลายเป็นเสี่ยงๆ และไม่มีวันจะนำกลับมาประสานได้อีกแล้วก็จงคิดใหม่ เธอสามารถฝึกฝนให้ตัวเองทำอย่างนี้ได้ นี่เป็นบทสนทนาส่วนหนึ่งในหนังสือสนทนากับพระเจ้าค่ะ